เห็นไหมจริงๆตามแผนการเรียนรู้เนี่ยก่อนที่น้องจะเรียนบท Ultimate ในในคอร์สของพี่นะตรรกศาสตร์เนี่ยน้องต้องไปเรียนจำนวนจริงก่อนเพราะอะไร ข้อสอบ PAT หนึ่งอ่ะมันจะมักเอาจำนวนจริงมาปนอย่างเนี้ยเห็นปะ อย่างเอกภพสัมพัทธ์อันนี้ยังใจดีนะเว้ยก็คือบอกมาเป็นช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ซึ่งเวลาเขียนออกมาก็คือตรงเนี้ย เปิดลบหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่งเห็นปะ นี่นี่ง่ายนะไม่ต้องไปนั่งแก้แต่ว่าในกขอคอเนี่ยข้างในมันเป็นอะไร มันเป็นอสมการทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเทคนิคแรกที่เราจะใช้กันก็คือเราไปทำให้มันทำไมก่อนมันง่ายก่อนเข้าใจปะ มันพูดยากไปอะ ไปแก้มันก่อนเพราะนั้นเดี๋ยวดูพี่แก้ทีละอันนะเริ่มต้นจากเดี๋ยวพี่ไปแก้กอไก่นะครับข้างล่างมีที่ใช่ไหมทุกคนอ่ะกอไก่ก่อน เนี่ยคำถามที่น้องจะถามกันเยอะมากคือเฮ้ยพี่ข้างล่างนี่ไขว้ขึ้นมาได้ไหม ไขว้ขึ้นมาได้ไหม อ่ะได้ไหมทุกคนได้ไหม ได้อ่ะพยักหน้าคือได้ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะก้อนล่างนี่เป็นบวกนะจำไว้เลยนะครับถ้าข้างล่างเนี่ยมีการการันตีว่าเป็นบวกนะเช่นมีค่าสมบูรณ์มีรูทหรือเป็นเลขบวกไขว้ขึ้นมาได้เครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องสามารถไขว้ตัวนี้ขึ้นมาได้เห็นไหมในขณะเดียวกันก็สามารถไขว้สองลงไปได้เหมือนกันเพราะสองก็เป็นเลขบวก เนี่ย เข้าใจไหมเอาละเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้เป็นอะไรครับ หนึ่งส่วนสองมากกว่าค่าสมบูรณ์ของ x บวกหนึ่งเห็นปะ ทันไหมทุกคน ทันไหม เออเฮ้ยวันหลังไปเจออย่างนี้ ไขว้ได้ไหมทุกคน ไขว้ได้ปะ ได้เพราะอะไรครับอันนี้มันเป็นบวก ทันไหม เอออันนี้เป็นบวกก็ไขว้ขึ้นไปได้ นะครับเพียงแต่ว่านะครับฟังพี่เอกดีๆนะฟังฟังอยู่อะฟังอยู่นะเพียงแต่ว่ามันต้องสร้างเงื่อนไขก่อน ถ้าเป็นอันนี้มันจะมีเงื่อนไขคือเศษส่วนส่วนห้ามเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของมันนะมาจาก x บวกหนึ่งเนี่ยต้องไม่ศูนย์ นะครับเพราะอีกตัวล่างห้ามเป็นศูนย์พอ x บวกหนึ่งต้องไม่ศูนย์แสดงว่า x ต้องไม่เท่ากับลบอะไรลบหนึ่งเห็นปะ แต่ถ้าเป็นอันนี้น้องไขว้ขึ้นมาน้องเป็นอย่างเงี้ย สมมุติไขว้สามลงไปด้วยนะ เพราะสามเป็นเลขบวกเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีเงื่อนไขว่าในรูททำไมครับ เวลาดูเงื่อนไขต้องดูจากโจทย์นะก็คืออยากดูจากตรงนี้เข้าใจปะ คือเวลาเวลาเราดูเงื่อนไขเนี่ยเราต้องดูจากตัวโจทย์เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตัวโจทย์ตัวเนี้ย x บวกหนึ่งมันอยู่ในรูทใช่ไหม แล้วมันก็อยู่ข้างล่างใช่ปะ แสดงว่าเป็นลบก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันอยู่ในรูทถูกปะเป็นศูนย์ก็ไม่ได้เพราะมันเป็นส่วนข้างล่างจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องอ้างว่า x บวกหนึ่งทำไมนะ มากกว่าศูนย์เข้าใจปะ ทันพี่ไหม อืมนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่จึงอยากจะให้น้องจำว่า สร้างเงื่อนไขก่อนไขว้ทุกครั้งถ้าจะไขว้นะ เห็นไหม สร้างเงื่อนไขก่อนไขว้ทุกครั้งก็คือก่อนที่จะไขว้ขึ้นมาเนี่ยสร้างเงื่อนไขก่อนเศษส่วนส่วนห้ามเป็นศูนย์และอยากไขว้ก็ไขว้นะครับถ้าไปสร้างเงื่อนไขหลังไขว้เนี่ยบางทีมันไม่เห็นมันไม่เห็นละจริงป่ะมันไม่เห็นเงื่อนไขแล้วเพราะมันไม่มีส่วนข้างล่างแล้วนี่ก็เหมือนกันสร้างเงื่อนไขก่อนไขว้ทุกครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวถ้าไปลุยต่อก็ต้องมีเงื่อนไขตรงเนี้ย ทันปะ นะเอาปิดท้ายตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวจะไปดูโจทย์ต่อแล้วเพราะตรงนี้สำคัญจึงทวนให้ สมมุติว่าถ้าตรงนี้เป็นลบสามอะ สมมุติ เข้าใจปะ น้องว่าลบสามเนี่ยมันลงไปได้ไหม อ่ะใครว่าลงไปได้ ใครว่าไม่ได้ ใครว่าไม่รู้ <laughs> เออเออเออนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมติต้องเป็นลบลบสามนะ เป็นลบสามเนี่ยอันนี้ไขว้ขึ้นนะอันนี้ลงก็ได้แต่ว่าเครื่องหมายต้องเปลี่ยน เข้าใจปะ เออเครื่องหมายต้องเปลี่ยนคือจริงๆแล้วค่าลบเนี่ยมันไขว้ขึ้นลงได้แต่ทุกครั้งที่ค่าลบไขว้ขึ้นหรือลงเนี่ยเครื่องหมายมันต้องเปลี่ยนเข้าใจไหม เพราะนั้นดูก่อนทุกคนอันเนี้ยมันเกิดจากการไขว้สองทีจริงป่ะก็คือบวกขึ้นแล้วก็บวกลงจริงป่ะการที่บวกจะขึ้นหรือลงเนี่ยเครื่องหมายเหมือนเดิมเข้าใจป่ะ ทันพี่ไหม พอมาอันนี้ปุ๊บเป็นไงครับมันเป็นบวกขึ้นทีนึงแล้วก็ลบลงทีนึงจริงป่ะ ไอตอนขาบวกขึ้นเนี่ยเครื่องหมายเหมือนเดิมเข้าใจป่ะ แต่ไอตอนขาที่ลบลงไปอ่ะเครื่องหมายต้องเปลี่ยนเข้าใจไหมครับเพราะนั้นมากกว่าก็ถูกเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า เคลียร์ไหม เออ ให้ระวังตรงนี้ด้วย อ่ะคำถามสุดท้าย นี่สอนแบบโคตรละเอียดอะน้องครับ สมมติไม่เจออย่างนี้ ลบทั้งคู่ สมมติอยากไขว้ แต่ไม่ค่อยเจอหรอกนะแบบเนี้ย <laughs> เอออันนี้ก็ลบนะเว้ยใช่ป่ะเพราะลบค่าสมบูรณ์มันคือเป็นก้อนลบอยู่แล้วจริงป่ะ ใช่ป่ะถ้าค่าสมบูรณ์เฉยๆเป็นก้อนบวกใช่ป่ะถ้าลบค่าสมบูรณ์เป็นก้อนอะไรเป็นก้อนลบลบสองก็เป็นก้อนลบใช่ป่ะ อ่าน้องว่าตรงนี้สมมติถ้าไขว้ลงมาแบบนี้นะ เห็นป่ะไอ้นี่ไอ้นี่ขึ้นไปละ และไอ้นี่ลงมา เครื่องหมายน้องว่าเปลี่ยนหรือเหมือนเดิม เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะมันไขว้ลบกี่ครั้ง สองครั้งใช่ป่ะครั้งแรกเครื่องหมายเปลี่ยนใช่ป่ะครั้งที่สองเครื่องหมายก็เปลี่ยนอีกทีนึงมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเข้าใจยัง โอ้โหโคตรเจ๋งน้องครับจดไหมนิดนึงนะเผื่อเจอนะครับ เพราะนั้นหนึ่งข้อของพี่เอ๋บางทีนานนิดนึงเพราะอะไรครับเพราะบางทีทวนตรงนี้ให้ด้วยใครใครจะไปรู้ว่าปีน้องอาจจะออกแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ถูกไหมเออ เอาละ งั้นเรามาลุยกอไก่ต่อนะกอไก่เรามาลุยต่อนะครับ จริงๆตรงนี้ก็ไม่ยากแล้วอ่ะ นะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันเข้าแก๊ปจำนวนจริงเรื่องค่าสมบูรณ์นะครับ อสมการค่าสมบูรณ์รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ข้อสอบออกบ่อยที่สุดในบรรดาอสมการค่าสมบูรณ์ทุกรูปแบบเพราะนั้นควรจำค่าสมบูรณ์ต่อด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าจะได้ ค่าสมบูรณ์ต่อด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าจะได้อยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิม เห็นป่ะมันจะได้ว่าไอ้ตัวแปรในในค่าสมบูรณ์ทางด้านซ้ายเนี่ยมันมากกว่าลบ a แล้วก็น้อยกว่า a โดย a เป็นสิ่งที่อยู่ด้านขวานะครับเราท่องไว้อยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิมเพราะนั้นตรงนี้ได้ว่าครับ ค่าสมบูรณ์ต่อด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าจะได้อยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิม เห็นป่ะ จากนั้นอยากได้ x เดียวกำจัดบวกหนึ่งออกครับก็ลบหนึ่งตลอด ไม่มีใครงงนะครับ ลบหนึ่งไปตรงกลางบวกหนึ่งกับลบหนึ่งก็หักกันหมดไปลบหนึ่งไปด้านซ้ายลบหนึ่งส่วนสองลบไปอีกหนึ่งก็ลบสามส่วนสองลบหนึ่งทางด้านขวาหนึ่งส่วนสองลบไปหนึ่งก็ลบหนึ่งส่วนสองเห็นปะ แสดงว่าเราได้ช่วงละ นะเราได้ช่วงที่เป็น คำตอบของอสมการตัวนี้ละดังนั้นพี่บอกว่ากอไก่ของเราเนี่ยนะ มันพูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ for some x โดยที่ x อยู่ในช่วงนี้ครับ เปิดลบสามส่วนสองไป เปิดลบหนึ่งส่วนสองโดยที่ x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งคือตรงนี้ลืมไม่ได้อะน้อง เห็นปะ เห็นไหม ทันปะ คือถ้าน้องเขียนตัวเล็กหน่อยมันก็จะที่พอนะแต่ถ้าน้องเขียนตัวใหญ่เท่าพี่นะมันก็ไม่พอนะ ถ้างั้นเราได้อย่างนี้ปะครับ ช่วงในกอไก่เราจะได้ นี่ฮะ นี่คือช่วงในกอไก่ของเราถูกปะ เปิดลบสามส่วนสองนะครับไปถึงเปิดลบหนึ่งส่วนสองแต่ว่าไม่เอาลบหนึ่งนะลบหนึ่งอยู่ตรงกลางควักออก ทันพี่ปะ คราวนี้ฟังพี่เมื่อกี้จำได้เอกภพสัมพัทธ์เราคืออะไร เอกภพสัมพัทธ์อะขอเขียนลงไปในนี้เลยนะครับก็คือเปิดลบหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่ง คราวนี้ฟังพี่ดีๆนะ การที่เราจะดูว่า กอไก่เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จนะครับ for some x เนี่ยแปลว่า x บางตัว เข้าใจปะ มันกำลังถามเราว่า มี x บางตัวไหมในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ย ที่อยู่ในช่วงกอไก่เนี่ยเข้าใจปะ มี x บางตัวในเอกภพสัมพัทธ์ไหมที่มันไปสอดคล้องกับตัวเนี้ย ดูตามแผนภาพได้มีไหม ไม่มีเลยจริงไหมเพราะอะไรครับเอกภพสัมพัทธ์มันเปิดลบหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่งจริงไม่จริง มันมีสักตัวหนึ่งไหมในเอกภพสัมพัทธ์ที่ไปสอดคล้องกับช่วงนี้ไม่มีเลยจริงไม่จริงถ้าเขียนแผนภาพกันออกมาก็คืออะไรครับเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตนี้ กอไก่เป็นเซตนี้ เห็นปะไม่ซ้ำกันเลยจริงไม่จริงไม่มีสักตัวหนึ่งเลยที่อยู่ในนี้แล้วไปอยู่ในนี้จริงไม่จริงดังนั้นอันนี้จึงตอบว่าค่าความจริงเป็นอะไรครับเป็นเท็จนั่นเอง นะแล้วกอไก่บอกว่าเท็จแสดงว่ากอไก่ถูกครับ ทันพี่ป่ะเออ มันทำให้เราเกิดภาพจำว่าไงรู้ไหม วันหลังถ้าเราไปเจอโจทย์สไตล์แบบนี้อีกครั้งนะ เอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตเซตหนึ่งนะ นะครับซึ่งอาจจะเป็นช่วงหรืออาจจะมีเป็นตัวตัวก็ตามนะ พอกอไก่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวบ่งปริมาณ for some อยู่สมมติเจอ for some นะแล้วข้างหลังเป็นอสมการอะไรก็ตาม พอน้องไปแก้มาเสร็จปุ๊บแล้วพบว่า ไอ้ช่วงที่เราแก้ออกมาเนี่ยกับเอกภพสัมพัทธ์นั้นมันไม่ซ้ำกันเลยนะ for some จะเท็จเข้าใจปะ งั้น for some จะจริงเมื่อไหร่ มีซ้ำกันบ้างเข้าใจปะ ถ้าเกิดน้องหา กอไก่ออกมาปรากฏว่ากอไก่เนี่ยมันไปซ้ำกับเอกภพสัมพัทธ์อยู่บ้าง ถ้ามีส่วนที่ซ้ำกันอยู่บ้างอันเนี้ย อันเนี้ย for some จะจริงโอเคปะแต่ถ้าอันนี้ for some อะไรนะเท็จ เข้าใจไหมเพราะนั้นภาพจำถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่เป็นไงครับเท็จถ้ามีซ้ำกันอยู่บ้าง for some จะอะไรนะจะจริง เนี่ย โอเคไหม ถัดไปครับขอไข่ ขอไข่แล้วนะ อันนี้ไปเข้าสูตรเดิมป่ะ อันนี้ไปเข้าสูตรเดิมนะ ค่าสมบูรณ์ต่อด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าจะได้อยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิมเพราะฉะนั้นได้ x นะจ๊ะอยู่ระหว่างอะไรลบหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง เห็นป่ะ ทันพี่ไหม แค่นี้เลยไม่มีเงื่อนไขอื่นใดเพราะฉะนั้นช่วงของขอไข่จะเป็นช่วงนี้ อ่ะใช้สีเขียว นี่ฮะ ทันพี่ป่ะนี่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 คือช่วงขอไข่นะครับมันจะเขียนได้ว่า for all x นะขอไข่เป็น for all x นะ x อยู่ในช่วงเปิดลบหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่งส่วนสองจ้ะน้อง เห็นป่ะ ทันพี่ไหม คราวนี้เว้ย ไปดูครับ เอกภพสัมพัทธ์เมื่อกี้นี่ยังอยู่เลยหมาดๆ เปิดลบหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่งอ่ะเขียนลงไปในนี้ เปิดลบหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่ง นะ ข้างล่างเป็นขอไข่นะสีเขียวข้างบนเป็นเอกภพสัมพัทธ์ ทันพี่ไหม ถ้าเรียนเข้าใจนะ ฟังพี่ดีๆ ถ้าเป็น for some x ข้อนี้จริงไหม ถ้าเป็น for some x ข้อนี้จริงไหม ถ้าเป็น for some x ข้อนี้จะจริงเข้าใจปะเพราะมันมีซ้ำกันอยู่เห็นปะ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเปลี่ยนเป็น for some x x อยู่ในช่วงนี้มีบ้างไหมในเอกภพสัมพัทธ์ที่มันไปสอดคล้องกับช่วงนี้มีถ้าเป็น for some x จะจริงเข้าใจปะ แต่พอมันเป็น for all x คือมันกำลังพูดว่า x ทุกตัว x ทุกตัวที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์จะต้องอยู่ในช่วงนี้น้องว่าจริงไหม ดูตามเบิ่ง x ทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์จะต้องอยู่ในช่วงนี้น้องว่าจริงไหม ไม่จริงไงพอใช้คำว่า x ทุกตัวไม่จริงเพราะมันจะมีอยู่บางส่วนที่มันอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่ได้อยู่ในช่วงนี้จริงปะ เห็นไหมครับที่พี่วงเนี่ยคืออยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่ได้อยู่ในช่วงนี้จริงไม่จริงเพราะฉะนั้นอันนี้จึงตอบว่าเท็จครับ นะครับเท็จเช่นอะไรเช่นไอ้จำนวนที่อยู่ในช่วงนี้ใครวะอยู่ระหว่างหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งอ่ะสามส่วนสี่ก็แล้วกันเนี่ยเช่น นะเราจะเห็นว่า x เท่ากับสามส่วนสี่เนี่ยซึ่งสามส่วนสี่เนี่ยอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะ ใช่ป่ะครับแต่ว่าสามส่วนสี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วง นะเปิด ลบหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่งส่วนสอง เห็นป่ะ ทันพี่เห็นไหมเออ โอเคป่ะ โอเคไหมทุกคนโอเคไหมเออนะครับ คราวนี้ดูภาพจำ สมมุติว่าถ้าอยากจะ ให้มันละเอียดอีกนิดนึงคือ บางคนถามพี่เอ๋ขาแล้วแบบไหนอ่ะ for all x ถึงจะจริง แบบไหน for all x ถึงจะจริง ต้องเกิดแผนภาพนี้ครับแล้วเดี๋ยว for all x จะจริงก็คือสมมุตินี่คือเอกภพสัมพัทธ์ของเราใช่ป่ะ และไอเซตขอที่หาได้เนี่ยสมมุติว่ามันอมเอกภพสัมพัทธ์ไปอีกที เข้าใจป่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะก็คือ เอกภพสัมพัทธ์เป็นสับเซตของขอ เข้าใจป่ะเซตขอมันอมเอกภพสัมพัทธ์อีกทีอย่างเงี้ย for all x จะจริงเพราะอะไรไม่ว่าเราจะหยิบตัวไหนในเอกภพสัมพัทธ์มามันก็จะอยู่ในอะไรครับในขอไข่ ทันพี่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแบบไหนจริงภาพนี้จะจริง เข้าใจป่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์เอกภพสัมพัทธ์มันเป็นสับเซตของเซตขอเมื่อไหร่ for all x จะจริงเห็นไหมแต่อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ใครอมใครกันแน่ อันนี้คือเอกภพสัมพัทธ์มันอมอมขอจริงไหม ทันพี่ไหมอย่างเงี้ยจะเท็จ คือพูดง่ายๆอย่างเงี้ยจริงนอกเหนือจากภาพเนี้ย for x จะเท็จหมดเลย เคลียร์ปะ ทันนะโอเคผ่านทุกคนครับแสดงว่าตอนนี้เราได้แล้วว่าขอไข่นะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหม ขอไข่มันบอกว่าไงนะ บอกว่าจริงเว้ยเฮ้ยแสดงว่าผิดไหมผิด เห็นไหมเพราะมันต้องตอบเท็จต่างหากเว้ยมาจริงจังอะไรกัน อ้าวแล้วเราไปดูกันครับข้อสอบ PAT หนึ่งนะครับปีหกสาม ดูดิ จริงข้อเท็จข้อจะบอกผิดทุกข้อได้ไหมไม่ได้จริงข้อเท็จข้อจะบอกถูกทุกข้อได้ไหมไม่ได้ มันบอกว่าขอไข่เป็นเท็จเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มันบอกหรอกเราบอกเราบอกพี่ทำพี่บอกว่าขอไข่เป็นอะไรนะเป็นเท็จเพราะฉะนั้นถ้าข้อไหนขอไข่จริงเราออกไหม เอามันมันก็พูดผิดจริงไหมฮะอันไหนขอไข่จริงบ้างเราออกไป ขอไข่จริงขอไข่ จริงอ่ะตัดทิ้งตัดทิ้งจบตอบช้อยอะไรครับช้อยสอง เฮ้ขอควายต้องทำไหม ไม่ต้องเห็นเปล่าเห็นเปล่า เฮ้ยเรารู้กันเงียบๆนะอยู่แค่เฉพาะเด็ก We by the Brain นะครับว่ามันมีเทคนิคแบบนี้อยู่ แกอย่าไปคิดดังให้คนออกข้อสอบมันได้ยินนะเว้ย เพราะแกว่าถ้าคนออกข้อสอบมันได้ยินมันจะเปลี่ยนไหม มันต้องเปลี่ยนแนวดิใช่ป่ะไอ้บ้าให้ทำสามถึงจะได้คำตอบออกมานี่ทำไปแค่สองเองเพราะนั้นเราเราคิดกันเงียบๆเราใช้เทคนิคกันเงียบๆเฉพาะใน We by the Brain นะ นะครับ ถ้าเกิดว่าจะสอนเพื่อนก็ต้องสนิทจริงๆนะเฮ้ยแกทำอย่างนี้สินะครับ อ่ะคราวนี้สมมติว่าถ้าพี่จะทำคอควายให้น้องดูนะน้องดูคอควาย ขอใช้พื้นที่ตรงไหนดี ที่หมดยังแก อ่ะพี่เอาตรงนี้นะน้องเอาตรงไหนก็ได้ในชีตน้องนะฮะ คอควายนี่จริงๆง่ายมากเลย x กำลังสองลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์น้องไปดูได้เลยนะโจทย์สไตล์เนี้ยนะครับปีที่ผ่านๆมานะแก้ยากกว่านี้หมดก็อย่างที่บอกคือปีหกสามเขาลดความยากของข้อสอบลงพอเราดึง x ออกปุ๊บเราได้ x คูณกับ x ลบหนึ่งนะครับแล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ดูนี่ วงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ x ตอบศูนย์น้องวงเล็บที่สองเท่ากับศูนย์ x ตอบหนึ่งเห็นปะ จากนั้นใส่บวกลบสลับกันไปมาใส่บวกลบบวกเครื่องหมายน้อยกว่าตอบช่วงลบ เห็นไหมครับ ทันไหมทันไหมทันไหมทันนะ วงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ได้ศูนย์วงเล็บที่สองเท่ากับศูนย์ได้หนึ่งนะครับจากนั้นเป็นไงครับบวกลบบวกเครื่องหมายน้อยกว่าตอบช่วงลบมีเท่ากับเม็ดๆเอาไหมระบายด้วย และนี่คือคอควายของเรา นะครับคอควายของเราจึงเปลี่ยนจากยากๆเป็นคำว่า for all x x อยู่ในช่วงปิดศูนย์ไปปิดหนึ่ง โอเคไหม คราวนี้เราจะดูว่าไอ้ for all x ตัวนี้นะครับหรือ x ทุกตัวเนี่ย มันจริงไหม มันจริงไหม อ่ะเราต้องดูยังไงนะครับ พี่บอกว่า for all x ถ้าจะจริงนะในโจทย์สไตล์เนี้ย คือใครต้องอมใคร เซตนี้ต้องอมอะไรอมเอกภพสัมพัทธ์ไว้จริงปะ คราวนี้ไปเขียนเอกภพสัมพัทธ์กับพี่ เอกภพสัมพัทธ์ของเราก็คือ ลบหนึ่งส่วนสองครับ ไปถึงเปิดหนึ่ง นะลบหนึ่งส่วนสองไปถึงเปิดหนึ่ง เขียนลงมา เอาใช้สีฟ้าก็ได้ใช้สีน้ำเงินก็ได้อ่ะจะได้เหมือนกับข้างบน ใครอมใคร อันนี้ใครอมใคร เอกภพสัมพัทธ์ดันอมอะไรอมคอจริงปะ ใช่ปะครับไม่ใช่คออมเอกภพสัมพัทธ์จริงไม่จริง แสดงว่าข้อความที่บอกว่าทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์ต้องสอดคล้องกับคอเท็จไหม เท็จเพราะมันจะมีบางส่วนเห็นปะ เห็นไหมครับ ที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่ได้อยู่ในคอจริงไม่จริงก็คือส่วนเนี้ยอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่ได้อยู่ในคอ เห็นไหมดังนั้นจึงตอบว่าเท็จครับ นะครับ นะตัวเลขที่อยู่ในสไตล์ตรงเนี้ยนะครับที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่ได้อยู่ในคอก็เช่นอะไร ลบหนึ่งส่วนสี่อย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหมครับลบหนึ่งส่วนสี่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ลบหนึ่งส่วนสี่ไม่ได้อยู่ในคอ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น for x จึงเท็จครับ นะแต่ถ้าเป็น for some x จะจริงทันทีเพราะอะไร for some x มันจริงง่ายจริงไหมขอแค่มีส่วนซ้ำกันอยู่บ้างก็จริงแล้วใช่ไม่ใช่ ตกลงเป็นว่าผ่านนะครับและแน่นอนเมื่อคอมันเท็จนะแล้วมันพูดว่าเท็จจริงมันก็สอดคล้องครับคอควายก็เลยถูกทันพี่ป่ะ แต่ในความเป็นจริงคอควายจำเป็นต้องทำไหมนะไอ้ไม่จำเป็นถูกป่ะไอ้ นะเอาละผ่าน แล้วไม่ต้องเป็นคนค้างคาใจนะถ้ามันทำกอขอได้แล้วไม่ต้องทำคอนะแล้วได้คำตอบแล้วบางคนมันเป็นพวก perfectionist ไงเฮ้ยแม่งเหมือนกูเก็บกดกูไม่น้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับแพทหนึ่งส่วนใหญ่ใช้เวลากันนะนะครับเวลาหมดปุ๊บเป็นไงเหลือทุกคนนะทำไม่ค่อยทันกัน นะฮะ